สวัสดีครับผม ชื่อจอแดนวรพันธ์พิสิทธิ์จยาหาดี อยู่ชั้นป.1/4 วัน อยู่ เลขที่ 7วันนี้ผมจะมาอ่านวรทคดีลำนำครับ ฉันรักแม่แม่รักฉันก่อนนอนทุกวันแม่ร้องเพลงให้ฉัน ฟัง เก็บดอกพิกุล บานเย็นเก็บมาร้อยกองให้แม่ทอง ข้าเล่นเนื้อเย็นแม่ คน เดียวเอ่ยแม่คนเดียวเอ่ย อ้อนแม่จะกินนม แม่ อุ้มเจ้า ออกชม กินนมแล้วนอนเปลเลย
สีส้ม
เพลงของแม่
ไม่ใช่
จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉัน จดจำเพลงเลย